โรงเรียนเทพศิรินทร์ ตั้งอยู่ ณ ถนนกรุงเกษม แขวงวัดเทพศิรินทราวาส เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร พุทธศักราช 2421 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำริว่า ในสมัยที่พระองค์มีพระชันษาเข้าเขตเบญจเพสมงคลนี้ จะทรงสร้างพระอารามหลวงเพื่อสนองพระเดชพระคุณแด่สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชชนนี จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม กำหนดสถานที่สร้างพระอารามขึ้น พระราชทานนามว่า วัดเทพศิรินทราวาส พระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าภาณุรังสีสว่างวงศ์ กรมพระยาภาณุพันธุ์วงศ์วรเดช มีพระราชดำริจัดสร้างถาวรวัตถุ เพื่อแสดงกตัญญูตาต่อพระชนนีและความอาลัยรักหม่อมแม้นพระชายา จึงขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตจัดสร้างตึกเรียนขึ้น เมื่อแล้วเสร็จ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานนามว่า ตึกแม้นนฤมิต โดยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจิตรเจริญ กรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ เป็นผู้ออกแบบอาคารให้มีศิลปะโกธิก ซึ่งเป็นศิลปะที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดในเวลานั้น พิพิธภัณฑ์เพื่อการศึกษาโรงเรียนเทพศิรินทร์ จัดตั้งขึ้น ณ ตึกโชฎึกเลาหเศรษฐี เป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อสืบสานจิตวิญญาณเทพศิรินทร์
เทพศิรินทร์เป็นถิ่นที่ศึกษา ช่วยบรรดาเยาวชนจนสดใส เขียวเหลืองเรืองรองอำไพ
สถาปัตยกรรมโกธิก เป็นสถาปัตยกรรมที่มีโครงสร้างหลังคาโค้งแหลม หน้าบันของอาคารพิพิธภัณฑ์มีรูปธรรมจักร ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ทางพระพุทธศาสนา และรูปดอกรำเพย ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำโรงเรียนปรากฏอยู่
คืนวันผันเปลี่ยนไป ชีวิตวัยสดใสก้าวหน้า
ห้องจัดแสดงทั้งหมดมี 5 ห้อง โดยเริ่มชมจากชั้น 1 ตึกแม้นศึกษาสถาน โถงทางเข้า เป็นส่วนแรกในการเข้าชมพิพิธภัณฑ์ นำเสนอเกี่ยวกับเส้นทางการชมพิพิธภัณฑ์ทั้งหมด ทำเนียบผู้บริหาร และโมเดลจำลองอาคาร โถงต้อนรับ เป็นที่ประดิษฐานของรูปปั้นหม่อมแม้น ภาณุพันธุ์ ณ อยุธยา และกระดานทอง ก่อนเข้าชมพิพิธภัณฑ์ เดินย้อนเส้นทางแห่งกาลเวลา สู่จุดกำเนิดโรงเรียนเทพศิรินทร์ ย้อนอดีตสภาวะการศึกษาของประเทศ จากรัชกาลปัจจุบันสู่รัชกาลที่ 5 ส่วนที่ 1 กำเนิดจิตวิญญาณเทพศิรินทร์ ในห้องแรกของการชมพิพิธภัณฑ์ ซาบซึ้งกับความรัก ความกตัญญู ของพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูง ที่แปลมาเป็นการสร้างประโยชน์ยิ่งใหญ่ต่อสังคม ด้วยการสร้างสถานศึกษาสำหรับสาธารณชน อันเป็นจุดกำเนิดจิตวิญญาณเทพศิรินทร์ที่ยืนยงคงมั่นไม่มีวันเสื่อมสูญ ส่วนที่ 2 เทพศิรินทร์สร้างคนไม่รกโลก ก้าวสู่ห้องเรียนในอดีต สัมผัสบรรยากาศการเรียนการสอนที่ปลูกฝังให้นักเรียนเทพศิรินทร์เป็นผู้มีจิตวิญญาณความรัก ความกตัญญู และรู้จักทำตนให้เป็นประโยชน์ ไม่เป็นคนรกโลก จากนั้นเข้าสู่ห้องเพชรแห่งเทพศิรินทร์ รู้จักนักเรียนเทพศิรินทร์ที่จบออกไปสร้างประโยชน์ต่อสังคมอย่างน่าภาคภูมิใจ ส่วนที่ 3 เทพศิรินทร์ระบินระบือ เจาะลึกกระบวนการสร้างสรรค์ความสามารถต่างๆให้กับนักเรียนเทพศิรินทร์จนมีชื่อเสียงระบินระบือ เพื่อให้นักเรียนมีความพร้อมที่จะออกไปสร้างประโยชน์ต่อสังคมได้รอบด้าน ส่วนที่ 4 กลิ่นรำเพยไม่เคยจาง เปิดลิ้นชักแห่งความทรงจำ ประทับใจไปกับความผูกพันกตัญญูของนักเรียนเก่าเทพศิรินทร์ที่มีต่อโรงเรียนอันเป็นที่รักและเพื่อนฝูงพี่น้อง ส่วนที่ 5 เส้นทางแห่งอนาคต รู้จักเครือข่ายประชาคมเทพศิรินทร์ในปัจจุบัน และร่วมกันแสดงปณิธานเพื่อสืบสานจิตวิญญาณความรัก ความกตัญญู และสร้างประโยชน์ต่อสังคมต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
เขียวเหลืองเรืองรองอำไพ พระปิยมหาราชไทยสร้างมา เป็นถิ่นที่รักภักดี ประเพณีคือพลังล้ำค่า